สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้จะมาขอร้องฟ้าใสนะครับ ต้องขอร้องให้ได้นะคะ ก็ถ้างั้นเดี๋ยวขอเข้าไปในโปรแกรมเลย แป๊บหนึ่ง โอเคครับป่ะก็ก็จะไปคุยกับฟ้าใสกัน เฮ้ย โอเค เราจะถามฟ้าใสว่าอะไรดี ฟ้าใส ฟ้าใส เจ้าคะ เจ้าคะคือไม่รู้สิ อ่ะ ร้องเพลงหน่อย อ่ะ ร้องเพลง ให้มันร้องเพลง ร้องเพลงหน่อย จัดให้ค่ะ คลิกที่นี่เพื่อรับชมวิดีโอ คุณจะให้ผมคลิกเวลาคลิกก็คลิกเนาะ โอเค อ้าวฟ้าใส ฟ้าใสส่งคลิปอะไรมาให้ดูเนี่ย เอาใหม่ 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 คลิกใหม่ คลิกใหม่ เฮ้ย เมื่อกี้เข้าผิดอ่ะ โทษที อันนี้คือคลิปของฟ้าใสนะคะ คลิปจะอัปเดตทุกๆเดือนทุกๆปีนะ อ่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ไปมิกุ ฟ้าใสคือมิกุแน่เลย
注いだ冷たい青い傷どうしてたいつか見てたそうだよ隅っこで覚えてるかなんか気づかないうちに大人になって
โย โย
いないそうでしできるほどいろんな痛みを覚えてきたけど、それでもまだ痛いんだ。何が枯れそうな私の中の君をどうかしてしまう。私の体中君の傷跡で溢れているかな。進めないよね。消えて決してよ、それだって今はどうしてこんなにきつく抱きしめてるの。君の声が遠くなる、飲み込まれそうなか、きっとこのまま君をどうかして夜になるだけ淡く染まる先に凍え落ちそうなか、私の中の君を奪ってしまう。ちぎれてく雲から溢れ出す涙、少しずついつも君にぐっとしがみついた。
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับมิกุอันนี้นะครับ ก็ใครที่แบบชอบนะฮะติดตามได้คลิปหน้านะครับ โอเคครับ วันนี้บ๊ายบาย thank you.